Angkaew พอดแคสต์คัดสรรเรื่องราวน่ารู้เพื่อคุณ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน อาเบลปินทิราเกติศักดิ์กำจายค่ะ
และดิฉัน โบนัส กัญญณัฐ แก้วสิทธิ วันนี้พวกเราจะพาไปสำรวจเสน่ห์ของการพูดอ้อมค้อมแบบญี่ปุ่น หรือที่เรียกว่า High Context Communication ว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงพูดอ้อมค้อม และพวกเขาเข้าใจกันได้อย่างไร
ในประเทศที่ทุกอย่างตรงต่อเวลา แต่คำพูดกลับไม่เคยตรงไปตรงมา
ประเทศที่ความเงียบคือการให้เกียรติ และการพูดอ้อมค้อมคือวิธีบอกความรู้สึกอย่างนุ่มนวล
นี่คือญี่ปุ่น ดินแดนที่แม้ไม่พูดกันก็เข้าใจกันได้
วัฒนธรรมในประเทศญี่ปุ่น การพูดตรงเกินไปอาจทำให้คนฟังรู้สึกอึดอัดหรือเสียหน้า ดังนั้นคนญี่ปุ่นจึงเลือกใช้คำพูดที่นุ่มนวล หรือเราเรียกกันว่าการพูดอ้อมๆเพื่อรักษาน้ำใจกันและกัน
จากข้อมูลของ Penn State Global ปี 2020 ได้กล่าวว่า สังคมญี่ปุ่นเป็นสังคมแบบ High Context Society ที่ผู้พูดและผู้ฟังต่างพึ่งพาการสื่อสารทางอารมณ์ บรรยากาศ สีหน้าท่าทางมากกว่าคำพูด
หากเขาอยากปฏิเสธคำชวนของเพื่อนร่วมงาน เขาก็จะมักแค่พูดว่า วันนี้อาจจะไม่สะดวก แต่คนญี่ปุ่นจะเข้าใจได้ทันทีเลยว่าเขาไม่ไปแน่ๆ
ความอ้อมค้อมของญี่ปุ่นมีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์อันยาวนาน ในสังคมที่มีลำดับชั้นและให้เกียรติผู้อื่นเสมอ
บทความของ BBC ในปี 2020 เรียกสิ่งนี้ว่าการอ่านอากาศ ศิลปะแห่งการเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย โดยไม่ต้องพูดออกมาแม้แต่คำเดียว เพราะในอดีต ญี่ปุ่นมีโครงสร้างสังคมที่มีลำดับชั้นชัดเจน ทุกคนจึงพยายามรักษาความกลมกลืนมากกว่าการเผชิญหน้า
และตามข้อมูลของ Cultural Atlas ปี 2021 ญี่ปุ่นยังเป็นสังคมแบบ Collectivism คือให้ความสำคัญกับกลุ่มมากกว่าปัจเจก ดังนั้นก่อนพูดอะไร เขาจะคิดเสมอว่า พูดแบบนี้จะทำให้ใครลำบากใจไหม ตัวอย่างหนึ่งที่ชัดมากคือ การที่หัวหน้าพูดกับลูกน้องว่า ทำเล็บมาสวยจังเลยนะ ฟังดูเหมือนคำชม แต่จริงๆแล้วคือการตักเตือนว่าไม่เหมาะกับการมาทำงาน พูดสุภาพแต่ทุกคนกลับเข้าใจตรงกัน
เพราะการพูดตรงเกินไปอาจเป็นการเสียมารยาท สำหรับพวกเขาความเข้าใจไม่จำเป็นต้องมาจากคำพูดเสมอไป
ในสังคมที่เต็มไปด้วยคำพูดตรงไปตรงมา บางทีการพูดอ้อมค้อมอาจเป็นภาษาที่อบอุ่นที่สุดในตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ
และนี่คือเสน่ห์ของญี่ปุ่น ดินแดนที่คำพูดไม่ได้มีไว้แค่สื่อสาร แต่มีไว้เพื่อเข้าใจกันและกัน ประเทศที่ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือภาษาหนึ่งของความเคารพ บางครั้งการไม่พูดอะไรเลยก็แสดงน้ำใจได้มากกว่าคำพูดเป็นร้อย และในที่แห่งนี้ การพูดอ้อมค้อมไม่ได้หมายถึงการหลบเลี่ยง แต่คือศิลปะแห่งการพูดด้วยความนุ่มนวล การเลือกถ้อยคำที่ไม่ทำร้ายใจใคร เพื่อให้ทุกความสัมพันธ์ยังคงอบอุ่น กลมกลืนและงดงาม
สำหรับวันนี้ ดิฉัน อาเบล ปิณฑิราเกียรติศักดิ์กำจายค่ะ
และดิฉัน โบนัส กัญญาณัฐ แก้วสิทธิ ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Angkaew พอดแคสต์คัดสรรเรื่องราวน่ารู้เพื่อคุณ